ดาวย้ายส่งผลกับดวงจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดาวย้ายนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกคือพอมันจะเริ่มมีเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เริ่มมีข่าวออกมา มีความเชื่อตางๆนะคะซึ่งความเชื่ออันนึงที่เป็น
อืม่ อืม
best seller นะคะ เป็นแบบว่าจุดขายได้ง่ายนะคะ คือดาวย้ายนะคะคำว่าดาวนำหน้าคือจะดาวอะไรก็ได้ค่ะ พระศุกร์พระเสาร์พระพฤหัสพระคือเอาเอาเอาหมดเลยนะคะ เติมคำว่าพระนำหน้านะคะ ได้ดูเป็นมงคลด้วย คือเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวดาวนั้นจะย้าย
ใช่
พอดาวย้ายปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลกับดวงของเรา เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่อยู่บนโลกเนี่ยค่ะ ที่โดนผลของดาวย้ายเนี่ยก็จะต้องทำพิธีรับบ้างอะสมมุติว่าดาวเนี่ยจะย้ายเข้ามาอ่ะงั้นรับผลของดาวนั้น แล้วพอดาวนี้กลับออกไปแล้วก็ทำพิธีส่งดาวด้วย ทีเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อที่แล้วแต่ว่าจะขึ้นมาตอนไหนก็ได้ คือมันไม่ได้มีกฎตายตัวว่าดาวเสาร์ย้ายวันนี้เท่านั้น
อืม
อยู่ๆทางยูเนสโกหรือทางอะไรเห็นว่าดาวเสาร์กำลังจะมาเขาก็อ่ะเห็นดาวเสาร์นะดาวเสาร์ย้ายเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นความเชื่อที่ค่อนข้างแล้วแต่ว่าใครเอามาโพสต์เอามาเขียนแล้วเอามาขายของ
ยูเนสโกคงไม่โพสต์หรอกว่าดาวเสาร์ย้ายเพราะว่ายูเนสโกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วคือดาวย้ายเนี่ยย้ายทุกวัน
อ่า
ดาวที่ย้ายเร็วที่สุดเนี่ยคือสองวันครึ่งก็คือดาวจันทร์นะคะจริงๆดาวเนี่ยมันเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาเพราะโลกมันหมุน
อืม ใช่โลกทั้งหมุนรอบตัวเองทั้งหมุนรอบพระอาทิตย์
นะ
ถ้าคุณเรียนคุณจะรู้
ใช่ ถูกซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันเปลี่ยนทุกวัน
อืม
นะคะแต่ว่ามาว่าทุกคนอยากหาเงิน
อยากหาจุดขายดีกว่า
ใช่เขาอยากหาเงินเขาก็เลยเอาขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วอ่ะไปบอกคนในเมืองว่าให้รับราหูบอกได้เลยว่าคงโดนด่าเพราะว่าราหูเนี่ยเขาไม่ให้รับ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี้ยจำได้เลยว่ากลับมาจากเมืองนอกเนี่ยแม่สามีเลยอดีตแม่สามีนี่คือไหว้ทุกวันพุธสีดำซึ่งเราก็งงว่าสีดำมันคือของวันเสาร์
อืม อ่า
ทำไมกูต้องไหว้วันพุธและที่สำคัญทำไมพุธกลางคืนกลายเป็นไปเป็นราหู
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้รูปแบบตรงเนี้ยมันเพิ่งเกิดขึ้นยังไม่ถึงห้าสิบปีเลยไม่ถึงจริงๆแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามาได้ยังไงแต่จริงๆแล้วการย้ายของดาวมีผลกับดวงมนุษย์ไหมมีผลมีผลกับดวงเมืองไหมมีผลมีผลกับประเทศไหมมีผลแต่มันมีผลทุกวันมันไม่ต้องย้ายและที่งงก็คือปีนี้ไหว้ปีหน้าไม่ไหว้ปีนี้
อืม อืม อ่ะถ้ามันย้ายทุกวันไม่ต้องไม่ต้องทำพิธีรับทุกวันส่งทุกวันเลยเหรอ
คือก็เลยงง จะทำพิธีหรือไม่ทำพิธีก็โดนอยู่ดีเพราะมันย้ายแล้วไงนึกออกไหมมันมีผลกับเราไปแล้ว
อ่า
ดังนั้นต่อให้รับหรือไม่รับมันก็ไม่มีผลน่ะคือหมายถึงว่ามันไม่มีผลในในที่นี้คือมันไม่ได้ถ้าเรา
คือเราเลือกไม่ได้ว่าจะรับหรือไม่รับเพราะยังไงมันก็โดนอยู่แล้วอืม
เอ อเพราะมันยังไงมันก็โดนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยต่อให้เราบอกว่ารับแล้วถามหน่อยใครจะอยากรับดาวไม่ดีเข้าตัว
จริงบอกเอ้ยอันนี้ดาวเสาร์ไม่ดีกับกูกูไม่เอาดีกว่ากูไม่รับ
มันไม่ได้ไง
ดาวดาวเสาร์เขาบอกว่าไม่ได้หรอกกูหมุนมาแล้ว
เออมันไม่ได้ไงมันหมุนมาแล้ว ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นนะอยู่ๆเราบอกเราไม่รับมันเป็นไปไม่ได้
อืม
พอเราบอกว่าเรารับแล้วแล้วเราต้องส่งเขาไม่ต้องส่งกันทุกสองวันเลยเหรอเพราะมันย้ายทุกสองวัน
แต่พิธีเกี่ยวกับย้ายย้ายดวงรับดวงเสริมดวงอ่ะมันมีจริงไหมถ้างั้นอ่ะที่เกี่ยวข้องกับดวงดาว
เรากำลังจะทำวันที่สิบสามนี่ไงก็อันเนี้ยส่งดวงแต่มันทำได้เมื่อดวงดาวมันเกิดการย้ายที่สมบูรณ์คำว่าย้ายที่สมบูรณ์คือในหนึ่งปีของโลกมนุษย์เนี่ยดวงดาวมันจะย้ายเพื่อเปลี่ยนปี
อืม อืม
นั่นคือเหตุผลที่ทำไมไม่ว่าจะเป็นเผ่ามายาหรือจีนโบราณเขาจะมีการคำนวณว่าเนี่ยดาวมันมาตรงกันช่วงเนี้ย
อ๋อคือมันตรงกันพอด
มันมันมันคือดวงเมืองเปลี่ยนอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีวันนั้นน่ะเราถึงจะมีสิทธิ์ที่จะทำพิธีในการทำอะไรเพียงแต่ว่าอย่างสมมุติว่ากัสทำพิธีเสริมดวง
ี ทำพิธีได้ อืม
กับมาม่าทำพิธีเสริมดวงเราจะเสริมดวงไม่เท่ากัน
เพราะว่าดวงของเราในแต่ละดาวเอฟเฟกต์ต่างกัน
เพราะ อ่ะใช่ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เท่ากัน
อืม
ดังนั้นคนบางคนที่ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพอเสริมดวงแล้วนี่รวยเลยแต่คนคนนี้ยังแบบแค่พอได้ถามว่าถ้ามาดวงตกอยู่แล้วไปเสริมดวงมันก็ได้อย่างมากก็แค่
อืม ขึ้นมาเสมอตัว
เสมอตัวแต่ถ้ากัดดวงดีอยู่แล้วเสริมดวงมันก็ไปเลยไง
มันก็ส่ง อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดว่าเสริมดวงมันไม่ได้แค่
ทำให้รวยขึ้นอย่างเดียวแล้วมันไปเสริมเรื่องไหนด้วย
เออ ถูกที่สำคัญก็คือมันต้องมีการแลกเปลี่ยนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของหมอดูทั้งหมดที่ให้มาทำอ่ะหนึ่งหมอดูพวกนั้นไม่รู้อาคมสองหมอดูพวกนั้นไม่รู้วิธีแลกเปลี่ยน
อืม
พอมันไม่รู้อ่ะทำยังไงก็ไม่ได้
แต่ที่มาพูดว่าดาวทุกดวงต้องตรงกันเนี่ยแล้วส่งผลกับดวงเมืองเนี่ย
มันไม่ได้ตรงดาวทุกดวงตรงกันเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะไม่ใช่นะเช่นสมมติดวงเมืองเนี่ยมันจะมีดาวอันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยดวงเนี้ยดาวอันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยมันต้องอยู่ในจุดของมันเท่านั้น
อ่ะ อ่ะอ่ะทีเนี้ยแสดงว่าในแต่ละเมืองมีวันสำคัญอย่างเงี้ยต่างวันกันถูกไหมเมืองไทยวันนี้อเมริกาวันนี้เมืองยุโรปวันนี้คือมันมันอยู่คนละทิศยังไงดวงที่
อ่า
perceive การมองเห็นมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
โดยปกติสิ่งนี้จะเกิดขึ้นทั่วโลกอันเดียว
แต่วันมันจะต้องมันก็ต้องต่างกันไหมเพราะมันอยู่คนละมุมอ่ะ
อ่ามันจะต่างกันแค่แค่คนที่อยู่ตรงกันข้ามเช่นเช้าเราเป็นเมืองไทยเป็นเช้า
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อเมริกายังเป็นมืดอยู่
ยังยังเป็นมืดอยู่
อ่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเช้าของเขาถึงจะใช่ เพราะดวงดาวมันจะไปเหมือนเหมือนโลกมันหมุน
อืม มันจะมันยังไม่ลงล็อกมันยังหมุนไม่เสร็จ
ใช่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 แต่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลกต้องเหมือนกัน
อืมเท่ากับว่าวันสำคัญเนี่ยมันจะต้องมีใช่ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยวันสำคัญอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำเรียกต่างกันมีความเชื่อต่างกัน
ปีละหนเอง ใช่คนจีนอ่ะเขาจะเชื่อเขาจะคำนวณดวงดาวที่เหมาะกับประเทศเขาต่างกันในอดีตนะ
อ่าใช่
นั่นคือเหตุผลที่ทำไมคนไทยถึงมีวันปีใหม่ต่างกัน
อืม
คนจีนจะมีวันปีใหม่ต่างกันคนอเมริกาต่างกัน
วันสำคัญทางเทศกาลต่างกันเพราะว่า
ใช่
ความเชื่อของแต่ละประเทศต่างกันอย่างคนไทยเราเชื่อว่าลูกหลานมาเจอกันคือดีอย่างคนจีนคือต้องไปเคารพบรรพบุรุษอย่างคนอเมริกาคือแค่มากินข้าวเย็นด้วยกันคือความสำคัญความเชื่อของเขามันต่างกัน
อืม อ่าถ้าเป็นในอดีตมันจะเป็นรูปแบบนี้ทำไมคนไทยถึงเลือกช่วงเมษาเป็นช่วงที่เปลี่ยน
อืม
ส่วนใหญ่ เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นช่วงของการเริ่มต้นของผลผลิต
อ่าเพราะว่ามันหน้าร้อนมันกำลังจะเก็บเกี่ยวพอดี
สำหรับคนไทยนะ
อ่าใช่เพราะผลไม้กำลังดกเลย
ใช่ทีนี้พออเมริกาหรือหรือจีนเขาก็จะทำแบบเดียวกันจีนเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณ
อ่ะ มกรากุมภา
มกรากุมภา เราจะเห็นเลยว่าหลังกุมภาผลผลิตของจีนก็จะมีเหมือนกันต้องเข้าใจอย่างนี้โลกเปลี่ยนแต่เขาจะเลือกวันปีใหม่ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเพราะเขาถือว่ามันคือเริ่มต้นสิ่งที่ดีของประเทศเขา
อืม ใช่ อืม
ดังนั้นคนจีนก็จะคำนวณดวงดาวที่ดีกับประเทศตัวเอง
ของกู
อ่ะดังนั้นเนี่ยพอพอมนุษย์ผ่านเวลาผ่านมนุษย์ก็เลยคิดว่าวันปีใหม่คือวันที่ไม่มีอะไร
อืม
แต่จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยมันจะมีการคำนวณเลยว่าเริ่มดวงดาวคือเริ่มตอนนี้
อืม
ถ้าเราเริ่มอย่างเรามีสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ค่ะมีสามวัน
มีสามวัน ในอดีตเนี่ยที่เขามีสามวันเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะไปตกวันไหนดาวมันจะไปลงวันไหน
แต่มันช่วงนี้แหละ
แต่มันอยู่สามวันเนี้ย
มันช่วงนี้แน่นอน
อ่ะแต่กูไม่รู้ไงว่าวันไหนซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่รู้มันก็ไม่รู้นึกออกปะ
<laughs> เที่ยวแม่งสามวันเลย อ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี้ยคนมันก็เลยทำไม่เป็น
ก็ดีค่ะ ได้หยุดยาว
เออมันก็เลยกลายเป็นวันหยุดยาวซึ่งเรารอคอยเราจะเห็นของจีนก็มีสามวันเหมือนกันของจีนเนี่ยมีสองอาทิตย์ด้วยซ้ำใช่ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอียิปต์เอยอเมริกาเอยทุกคนอ่ะมันจะมีอยู่ในช่วงมัน
อืม เยอะด้วย ทุกประเทศมีความเชื่อและวันหยุดของประเทศหมดแหละ
ใช่ จริงๆแล้วมันคือมันคืออันเดียวกันเพียงแต่ว่าพอการผ่านความรู้ตรงนี้มันหายไป
อืมความเชื่อต่างๆมันถูกบิดเบือนบ้างมันถูกผันเป็นอย่างอื่นบ้างนะคะ
ใช่ อ่าก็อยากจะฝากไว้นะคะว่ายังไงก็แล้วแต่คนเราอะค่ะถ้าจะเชื่อขอให้เชื่ออย่างมีเหตุผล
อืม
ลองหาประวัติอินเทอร์เน็ต Google ลองหาได้หาอย่าเชื่อเพียงแค่ว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนบอกแค่มันแชร์กันใน
อืม
Facebook เราก็เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม ใช่